คุณผู้ชมเคยได้ยินความเชื่อว่าทรายเนี่ยมันจะดูดพวกแบบไฟในร่างออกมาได้ไหมเพราะอะไรนี่เป็นความเชื่อโบราณและเขาเชื่อแปลกจริงๆค่ะ ผู้ชายคนหนึ่งโดนไฟช็อต
อ่ะ
โดนไฟช็อตแล้วตอนนั้นคือคือเจ้าหน้าที่เขาปั๊มก็ปั๊มไม่ได้แล้วค่ะแต่ว่าเพื่อนๆเขาเนี่ยบอกยังไม่ให้เอาศพไปไหนนะ
อืมอืม
เอาทรายมากลบเอาทรายมากลบ แบบเนี้ยคือหวังว่าทรายเนี่ยมันจะดูดไฟที่อยู่ในร่างของเพื่อนออกมาได้และเพื่อนที่ตายไปแล้วจะฟื้นมาได้อะค่ะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะตอนที่กู้ภัยลงพื้นที่ไปที่วัดแหลมประดู่ที่พนัสนิคมชลบุรีเพราะว่าตอนแรกได้รับแจ้งมาว่ามีคนโดนไฟช็อตใช่ไหมพอไปถึงก็เจอร่างนายทีกุลวัยสามสิบสองปีเป็นคนกัมพูชาคือเนื้อตัวเขาเปียกน้ำไปหมดอ่ะพอไปตรวจสอบแล้วหัวใจไม่เต้นแล้วตอนนั้นกู้ภัยดูสิคะ ปั๊มปั๊มปั๊มเอาเครื่องกระตุกไฟฟ้ามาช็อตกระตุ้นสามครั้ง สัญญาณชีพยังไม่มาเลยค่ะทีนี้ญาติกับเพื่อนๆเขาเนี่ย เขาเขาไม่เชื่อว่าทีกุลน่ะตายไปแล้วเพราะว่าอะไรบอกว่าขอเถอะขอให้เราทำตามที่เราเชื่อเถอะ
อืม
เอาร่างของนายทีกุลนะนะไปวางกับกองทรายเอาทรายมากลบกลบกลบ เพราะว่าแม่ทีกุลที่อยู่ที่กัมพูชาบอกว่าเนี่ยทรายจะช่วยดูดกระแสไฟฟ้าที่อยู่ในร่างของลูกเนี่ยทำให้ลูกกลับมามีลมหายใจหัวใจเต้นขึ้นอีกครั้งหนึ่ง แล้วเนี่ยค่ะตอนที่เอาทรายมากลบเนี่ยนะคุณผู้ชมเขาวิดีโอคอลหาญาติที่อยู่กัมพูชาด้วย จนหมอมาถึงค่ะแพทย์กู้ชีพจากโรงพยาบาลพนัสนิคมคือตรวจสอบแล้วแหละแล้วก็ยืนยันว่าไม่มีชีพจรแล้วเนี่ยคือคิดว่าเสียชีวิตแล้วแน่นอนสุดท้ายเนี่ยทางทางเมียแล้วก็เพื่อนร่วมชาติก็ถึงจะยอมให้กู้ภัยเอาร่างส่งชันสูตรที่โรงพยาบาลเพราะว่าตอนแรกจะเอาร่างส่งคือเขาไม่ให้เลยนะคะ
ครับ
สาเหตุการเสียชีวิตก็คิดว่านายทีกุลคงจะเอาเครื่องมือช็อตปลาที่ทำขึ้นเองเมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นใช่ไหม เอาแบตเตอรี่มาดัดแปลงต่อสายไฟพันกับลำไม้ไผ่คือเนี่ยเนี่ยเห็นไหมทำเป็นเครื่องช็อตปลาทำเองเลยทำมือเลย
อ๋อ
ตรงจุดที่เกิดเหตุนั่นแหละค่ะแล้วพอใช้งานอ่ะมันพลาดไงโดนกระแสไฟฟ้าดูดไฟฟ้าช็อตจนหมดสติเพื่อนที่มาด้วยกันเข้ามาช่วยแต่ก็ช่วยไม่ทันแล้วนะคะ ทีนี้เรื่องความเชื่อเนี่ย คุณผู้ชมเขาเชื่อเรื่องการเอาทรายกลบร่างหวังดูดกระแสไฟอันนี้เป็นความเชื่อท้องถิ่นของกัมพูชาแต่ว่าในทางการแพทย์เราก็ถามอาจารย์เจตเหมือนกันนะอาจารย์เจตเจษฎาเด่นดวงบริพันธ์อาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาที่คณะวิทยาศาสตร์จุฬาก็มีการบอกเรื่องนี้ผ่านทางเพจส่วนตัวบอกว่าถ้าเกิดเจอคนไฟดูดอย่าไปเสียเวลาเอาไปฝังทรายนะ
อืม
ไม่ต้องไปวางบนสังกะสีอย่างที่มีความเชื่อพื้นบ้านบางท้องถิ่นมันไม่มีประโยชน์เลยมันเสียเวลาในการปฐมพยาบาลเพราะว่ากระแสไฟเนี่ยมันไหลออกจากตัวไปแล้วแต่มันทำลายระบบการทำงานของหัวใจไปด้วยนี่แหละก็เลยทำให้หัวใจหยุดเต้นหมดสติแล้วก็เสียชีวิตนี่คือสิ่งที่อาจารย์เจตแนะนำนะคะให้รีบช่วยชีวิตก่อนไม่ต้องเอาไปฝังกลบทรายไม่ต้องเอาไปวางบนแผ่นสังกะสีอะไรทั้งนั้นนะคะ